วันนี้เรามาทำอาหารพื้นๆกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเดียก็อยากกินข้าวจี่อันนี้คือเป็นข้าวชุบไข่ทอดนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารง่ายๆที่เราทำกินเองกันได้เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ เราก็เอาไข่อะค่ะ มาทุบใส่ถ้วย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวอะค่ะ ที่เรามาทำเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วเราก็ชุบไข่ลงไป แล้วเราก็ไปทอดในน้ำมันที่มันร้อนๆหน่อย ก็จะได้เป็นข้าวจี่ชุบไข่ทอดค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะ แต่กินแล้วอิ่มค่ะ กินแล้วอิ่ม ตอนเช้าๆค่ะ อากาศเย็นๆ เพราะช่วงนี้อากาศมันจะหนาวหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จะเป็นอากาศเย็นๆ แล้วก็ทำข้าวจี่ทอด กินตอนเช้าๆ ทำอาหารง่ายๆ สะดวกด้วยค่ะ แทนที่เราจะเอาข้าวไปจิ้มไข่เจียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะเบื่ออาหารแบบนั้น แล้วก็ทำแบบนี้กินบ้างก็ได้ นี่เลยค่ะ แล้วก็ทำไข่ลูกนึง ก็ทำได้หลายแผ่นอยู่นะคะ นี่เราก็ทอดไป ทอดไฟไม่ต้องแรงมากก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าไฟแรงอ่ะมันจะไหม้ มันยังไม่กรอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราไฟอ่อนๆ ไม่อ่อนนะ ปานกลาง ไฟปานกลาง ไม่ต้องเดือดมาก เนี่ยค่ะ ไม่ต้องร้อนมากเนาะ ถ้าไม่ร้อนมากอ่ะ มันจะพอดี แล้ววันนี้เราทำข้าวจี่ทอดกินกัน ข้าวเหนียวทอดชุบไข่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เราก็เรียกข้าวจี่มาตั้งนานแล้วเนาะ ที่จริงเขาไม่ได้เป็นข้าวจี่ ก็เป็นข้าวทอด ข้าวทอดชุบไข่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็น่ากินเหมือนกัน ทอดให้เหลืองๆสักหน่อย ใจเย็นๆค่ะ เราทอดได้ เริ่มเหลืองแล้วล่ะค่ะ เริ่มเหลืองนวล อันนี้เด็กๆชอบทานนะคะ เด็กๆอะค่ะ หลานๆชอบทาน จะเป็นข้าวเหนียวชุบไข่ทอด เขาชอบทานกัน เราก็เลยทำประจำ ป้าเดียทำบ่อย อันเนี้ยทานง่าย ไม่ต้อง อันนี้สะดวกสบาย หยิบทานได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองสวย เนี่ยค่ะ ข้าวชุบไข่ทอด ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปป้าเดีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ